3 อาการที่เราจะต้องมาพบแพทย์ก่อนนัด หลังทำเลสิกหรือ RelexSMILE คืออะไร 3 อาการสำคัญเลยค่ะ ที่เราจะต้องมาพบแพทย์ก่อนนัด หลังทำเลสิกและ RelexSMILE นะคะ อย่างที่ 1 คือปวดมาก หลังทำพวกเลสิกหรือ RelexSMILE เราไม่ควรจะมีอาการปวดมากนะ ถ้าเราปวดจนเราทนไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์ก่อนนัดเลยค่ะ อาการที่2นะคะก็คือการที่เรามีขี้ตาเยอะ อันนี้จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นถ้ามีขี้ตาเยอะมาก่อนนัดเลยนะคะ และข้อ3ค่ะ อาการตามัวค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองชัดๆๆอยู่ดีๆก็มัวขึ้นมานะ ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาพบคุณหมอก่อนการนัด ให้ได้นะคะ 3 อาการสำคัญนี้เป็น 3 อาการที่บ่งบอกว่าแผลอาจจะมีปัญหา เช่นอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่ามีแผลถลอก ต้องจำให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาพบหมอก่อนนัดได้เลยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ